ทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมากิน นี่เลยค่ะปลาทูยายใจนะคะ นี่เป็นร้านน้ำพริกปลาทูที่แบบชอบมากและกินประจำนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเซตผักแบบนี้ให้ด้วย แล้วก็นี่ ที่สำคัญ แท้แด นี่เลยแกดู มันเป็นแบบ น้ำพริกปลาทูที่ถูกต้องจะมีน้ำพริกกะปิมาให้นะคะ แล้วก็มีเซตผัก แล้วก็มี ไข่ชะอมอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันแบบมันเลิศอะแก นี่เขาจะมีเซตผักต้มแบบนี้มาให้นะคะ ผักทอดที่เขาทำมาให้นะคะ เป็น feel แบบเทมปุระอะไรอย่างเงี้ย คือมันกินแล้วมันเข้ากันสุดๆอะนี่ค่ะ เทลงไป น้ำพริกกะปินะคะ แบบ ฉ่ำๆวางนี่เลยค่ะ อันดับแรกนะคะนี่เลย ก็ ไข่เจียวชะอมนะคะ หืม หืม ใช้มือเลย คือร้านนี้นะเขาจะเป็นแบบว่าปลาทูไร้ก้างอะทุกคน เนี่ยดูดิ มันจะไม่มีก้างเลย นี่ ไม่มีก้างเลย เพราะฉะนั้นกินง่ายมาก ไปค่ะ อืม ใบอันนี้อร่อยมาก ไม่รู้ว่ามันคือใบอะไร นี่นะคะ อืม แกดูคำนี้ อันนี้ไม่รู้ไม่รู้ว่ายอดอะไรอะ แต่ ชอบกินมาก มันจะให้มาตลอดอะ หน่อไม้ฝรั่ง เลยค่ะ